ยไม่ต้องไปนึกเสียเวลา อันนี้คือพระคุณที่แท้จริงที่จะคุ้มครองได้ คำว่าคุ้มครองนี้ก็หมายความว่า ลูกเนี่ยมีความรู้สึกซาบซึ้งในความรักความเมตตาของแม่มาตั้งแต่เล็กต่ออ้อนต่อออกนะ จะเรียกว่าตั้งแต่อยู่ในท้องก็ได้นะ ก็เลี้ยงประคบประหงมกันมาเนี่ย พอโตขึ้นมานี่ไปไหนเนี่ย พอจะไปทำอะไรที่ไม่ดีนี่นึกถึงแม่แหละ โอ้แม่สอนเราไว้หรือจะทำอะไรนี่เห็นแก่แม่นะ แม่นึกอยู่เนี่ยแล้วถ้ารู้แม่รู้นี่เราทำไม่ดีเนี่ย แม่จะเป็นทุกข์เดือดร้อนยังไง พอนึกอย่างนี้แล้วเนี่ย จะเกิดความยับยั้งชั่งใจนี่เรียกว่าพระคุณแม่มาคุ้มครองที่ว่าคุ้มครองนี่คือคุ้มครองอย่างนี้ หรือว่า คนที่มีความซาบซึ้งจิตใจต่อพระคุณของแม่เนี่ย เวลาไปข้างนอกไปพบผู้หญิงอื่นไปพบผู้หญิงอายุมากสูงๆท่านผู้เฒ่าชรา ก็จะมีความรู้สึกนึกถึงแม่เนี่ยความรู้สึกที่ดีก็มี ความรู้สึกแต่คนแก่นั้นก็จะมีในทางที่เป็นความรู้สึกต่อแม่อย่างวัฒนธรรมไทยของเราที่เรียกว่าเป็นป้าเป็นลุงเป็นตาเป็นยายอะไรต่างๆเหล่านี้ความรู้สึกที่ดีก็จะมา อันนี้ถ้าเราไม่มีความรู้สึกแบบพระคุณแม่ที่ซาบซึ้งอยู่เนี่ยไปเห็นคนแก่ผู้หญิงเราก็อาจจะเกิดความรังเกียจนะ นี้ ลดลงมาไปพบผู้หญิงอายุน้อยๆลงไป พอไปพบเด็กผู้หญิงสาวๆอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าปลูกฝังกันมาดีในครอบครัวมีพระคุณแม่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเนี่ย ความรู้สึกเหล่านี้จะมาโน้มน้อมให้จิตใจนึกถึงพอมองเห็นผู้หญิงอื่น แม่ก็ทำให้เรานึกไปถึง พระคุณของท่านความเป็นผู้หญิงนั้นน่ะมันกระตุ้นความรู้สึกสองด้าน ถ้ามีแต่สัญชาตญาณก็จะมีเรื่องเพศอย่างเดียว แต่ถ้ามีเรื่องพระคุณของแม่อยู่เนี่ยความรู้สึกที่ดีก็จะเกิดขึ้น แต่การรู้สึกที่ดีต่อแม่เนี่ยจะโยงไปหาพี่น้องก็จะนึกถึงผู้หญิงนั้นแบบเป็นพี่เป็นน้อง ความรู้สึกในทางงดงามมีจิตใจประกอบด้วยคุณธรรมเมตตากรุณาก็เกิดขึ้น ปัญหาสังคมก็จะลดน้อยลงไปเอง แต่ถ้าพระคุณแม่ไม่มีที่จะคุ้มครองแล้วต่อไปเนี่ย ผู้ชายไปพบผู้หญิงก็มีแต่ความรู้สึกทางเพศอย่างเดียวแน่นอนว่าปัญหาสังคมนี้จะต้องเกิดขึ้นอาชญากรรมจะต้องมากมายเพราะนั้นจะต้องฟื้นพระคุณแม่ขึ้นมาให้ได้ เวลานี้เราแทบจะหมดแล้วนะความรู้สึกพระคุณแม่ก็แทบจะหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นขอพูดเลยว่าถ้าพระคุณแม่ไม่กลับมาโลกาวอดวายแน่ เนี่ยต้อง ทึนต้องตั้งมุ่งหมายเลยว่าต้องฟื้นให้ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกเนี่ยพ่อนี่ก็มาคอยปกปักรักษามาช่วยดูแลคุ้มครองให้อีกทีหนึ่งแต่ด่านแรกที่สุดแกนของสังคมเนี่ย ก็คือแม่แม่นี่แหละจะเป็นผู้อุ้มชูสังคมนี้ให้อยู่รอดต่อไป แล้วก็เป็นผู้ที่จะจูงลูกเข้าสู่การศึกษา ตอนนี้เรามาหวังกันเถิดว่าจะต้องมาให้แม่เนี่ยช่วยจูงลูกเข้าสู่การศึกษาโดยมีพ่อคอยช่วยปกปักคุ้มครองอยู่ แล้วพอแม่ดึงลูกเข้าสู่การศึกษาได้เนี่ย ต่อไป แม่นี่จะไปเชื่อมพระคุณแม่เนี่ย ซึ่งมามีพระคุณพ่อช่วยปกป้องคุ้มครองเนี่ย จะเชื่อมโยงไปหาคุณพระรัตนตรัยได้ เวลานี้ เราเชื่อมไม่ถึงพระคุณพระรัตนตรัยเพราะพระคุณแม่ก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว นี่ถ้าพระคุณแม่ก็ไปแล้วพระคุณพระรัตนตรัยเอื้อมไม่ถึงนะ นั่นก็เราก็ต้องมาจับจุดให้ถูกมาเริ่มถ้าพระคุณแม่มาแล้วก็ พระคุณแม่เนี่ยจะโยงไปหาคุณพระรัตนตรัยได้เพราะว่า ความดีงามเมตตากรุณาความรักอะไรเป็นต้นเนี่ยเป็นเรื่องความดีงามอยู่แล้วเนี่ยก็จะโยงไปหาสิ่งที่ดีด้วยกันก็คือพระรัตนตรัยต่อไป เรื่องบุญเรื่องกุศลอะไรต่างๆก็จะมา เพราะฉะนั้นคิดว่าการศึกษาตอนนี้จะต้องหันมาพึ่งแม่แล้วล่ะเนี่ยคล้ายๆจะเรียกว่าด่านสุดท้ายหรืออะไรก็ได้นะลงไปถึงแม่หรือว่าลงไปถึงในท้องของแม่เลยเพราะการศึกษาที่จริงมันเริ่มต้นตั้งแต่เราเริ่มชีวิต เพราะว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยเราลองมองดูเถอะหลักพระศาสนาเนี่ยบอกว่าคนเกิดมา พอออกมาก็มีความไม่รู้ พอมีความไม่รู้ ก็เกิดความติดขัดเพราะว่าไม่รู้นี่มันติดขัดหมดไม่รู้จะทำอะไรต่ออะไรอย่างไร ความติดขัดก็คือทุกข์หรือปัญหา เราก็ต้องการความรู้ ต้องการความรู้ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรามีเป็นช่องทาง เราก็ได้เรียนรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เอาความรู้นี้มาใช้ประโยชน์ แต่ว่าการที่เราจะเรียนรู้ได้ดีเราก็ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกมาช่วยไม่ใช่ว่าเป็นแบบสุ่มสี่สุ่มห้า นี้แม่ที่ใกล้ชิดที่สุดแล้วก็พ่อต่อไปเนี่ยก็จะมาช่วยนำลูกเข้าสู่การศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตว่าจะเริ่มต้นการศึกษาให้ชีวิตเนี่ยดำเนินอยู่รอดและอยู่ดีอย่างไร การศึกษานั้นก็คือการทำให้ชีวิตอยู่ได้ด้วยดีนั่นเองถ้าชีวิตไหนอยู่ได้ดีๆชีวิตนั้นก็มีการศึกษาเป็นชีวิตที่ดีงามตัวเองก็อยู่รอดดีเจริญงอกงามและเป็นชีวิตที่ดีงามเป็นประโยชน์แก่สังคมเป็นชีวิตที่สร้างสรรค์ และการศึกษาก็เป็นเรื่องของชีวิตที่ว่าเราอยู่ เราก็ต้องพบประสบการณ์ใหม่สถานการณ์ใหม่เมื่อพบประสบการณ์ใหม่สถานการณ์ใหม่เราก็ต้องหาทางที่จะปฏิบัติต่อสถานการณ์นั้นประสบการณ์นั้นให้ได้การคิดการหาทางปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นให้ถูกต้องเนี่ยก็คือการศึกษานั่นเองเพราะฉะนั้นการศึกษามันมีอยู่ตลอดเวลา ถ้าพูดตามภาษาพุทธศาสนาเราจึงบอกว่าชีวิตคือการศึกษาแต่ต้องวงเล็บว่าชีวิตที่ดี เพราะว่าถ้าชีวิตที่ไม่หาทางอยู่ได้ดีก็เป็นชีวิตที่มีอยู่ด้วยลมหายใจท่านเรียกว่าเป็นผ่าน ชีวิตที่ไม่ศึกษาอยู่สักแต่ว่าลมหายใจนั้นเป็นคำจำกัดความของคำว่าผ่านนะ ผ่านก็คือชีวิตที่เป็นอยู่สักว่ามีลมหายใจ ถ้าชีวิตใด ไม่เป็นอยู่สักว่ามีลมหายใจเขาก็จะต้องหาทางที่จะปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมต่อสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาให้ได้ผลดีกับชีวิตของเขาอันนี้เราเรียกว่าการศึกษาเพราะฉะนั้นชีวิตที่ดีก็มีการศึกษาตลอดเวลา นี่การศึกษาต้องมีตลอดเวลาแต่เวลานี้มันไม่มีการศึกษาเลย มันมีอยู่จนกระทั่งว่า ทั้งที่นักการศึกษาก็ยอมรับและรู้กันว่าการศึกษาได้มีความหมายอย่างไร แต่พอเอาเข้าจริงสังคมนี้ก็ตามในวงการการศึกษาก็ตามก็จะ มองความหมายในความ มองการศึกษาในความหมายแคบๆแค่การเรียนวิชาชีพการหาทางไปเป็นอยู่ทำมาหากิน เวลานี้การศึกษา ในความหมายที่แท้เนี่ยแม้จะรู้กันอยู่แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเอาแค่นั้นเอาแค่ว่าเรียนรู้วิชาทำมาหากินถ้าอย่างนี้การศึกษามันแคบเหลือเกินแล้วแต่ไอ้สิ่งที่ตรงข้ามกับการศึกษาคืออกุศลต่างๆที่มันกระตุ้นเร้าความรู้สึกมันมีอยู่ทั่วสังคม เรามีเวลาศึกษาในห้องเรียนเดียวเดียวแต่ไอ้เวลาของอกุศลที่ตรงข้ามการศึกษามันมีอยู่ตลอดเวลาของชีวิตก็หมายความว่าสิ่งอกุศลตรงข้ามการศึกษามีตลอดเวลาในชีวิตแต่การศึกษาแทบไม่มีเลยถ้าอย่างนี้สังคมมันจะไปไหวได้ยังไงเราก็ต้องเติมเอาการศึกษากลับมาเป็นเรื่องของชีวิตใหม่ก็เริ่มต้นกันที่ชีวิตตั้งแต่ในบ้านในครอบครัวนั่นแหละก็ให้คุณแม่นี่แหละเป็นผู้จูงลูกเข้าสู่การศึกษาเลย แล้วก็จูงด้วยข้อสำคัญก็คือว่าคนเรานั้นมีสองด้านก็ด้านรู้สึกกับด้านรู้ เราก็จะต้องพัฒนาด้านรู้สึกที่เป็นบวกหรืออารมณ์บวกขึ้นมาแทนที่จะเป็นอารมณ์ความรู้สึกด้านจะได้จะเอาโลภะเรื่องจะ ขัดแย้งทำร้ายผู้อื่นโทสะแล้วก็เรื่องความลุ่มหลงเพลิดเพลินมัวเมาปล่อยปละละเลยก็ให้มาพัฒนาความรู้สึกในฝ่ายดีมีเมตตากรุณาความรักความอยากช่วยเหลือ ความซาบซึ้งในคุณธรรมความดีต่างๆขึ้นมา นี่ถ้าหากว่าเราสามารถทำได้อย่างนี้ความรู้สึกที่ดีมันก็จะเรียกร้องปัญญาในทางที่ดีปัญญาก็มาคิดในทางที่ดีเราก็เดินหน้าไปในการศึกษาได้ นั้นตอนนี้ก็จะต้องคงคิดว่าจะต้องมาเน้นเรื่องของการศึกษาในครอบครัวเริ่มต้นด้วยคุณแม่ แล้วก็ การศึกษามันเริ่มต้น ได้พูดบ่อยๆว่าการศึกษาเริ่มต้นว่าคนกินอยู่เป็นเพราะว่าการศึกษาก็คือการทำชีวิตให้เป็นอยู่ได้ดี นี่คนที่ มีชีวิตอยู่ก็คือกินอยู่ กินอยู่ประจำวันคนไหนกินอยู่เป็นกินอยู่ได้ดีมันก็มีการศึกษา คนที่กินอยู่ไม่เป็นก็เรียกไม่ได้ว่ามีการศึกษานะก็แม้แต่กินอยู่มันยังไปไม่รอดเลยนะมันยังเอาดีไม่ได้ มันจะมีการศึกษาได้อย่างไรกินอยู่เป็นก็คือดำเนินชีวิตประจำวันเป็นดำเนินชีวิตประจำวันก็ทำอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วพ่อแม่ก็ เอาไอ้การกระทำการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยมาเป็นช่องทางให้การศึกษาแก่ลูกโดยตัวเป็นปัจจัยภายนอกมาช่วย อย่างว่า เราบอกว่าการศึกษานี่ต้องคิดเป็น ทำเป็นแก้ปัญหาเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นคติบางทีก็เป็นอุดมคติไป นี่ในทางปฏิบัติจะทำยังไง ก็มาอยู่ที่ชีวิตประจำวันนี่แหละ บอกว่าถ้าเด็ก ทำอะไร คือว่าชีวิตคนเนี่ยมันหนีกิจกรรมไม่พ้นต้องทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อทำ ถ้าเด็กจะทำให้เป็นทำให้ถูกเด็กก็ต้องคิดถูกคิดเป็น มันเป็นธรรมดาเอง ดังนั้นการกระทำการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันนี่แหละ ถ้าหากว่าฝึกให้ทำเป็นทำถูก มันจะเรียกร้องให้การคิดถูกคิดเป็นตามมาเองแล้วการคิดถูกคิดเป็นก็ ไม่ต้องไปมา เถียงกันเสียเวลาว่าจะทำยังไงนะคือกิจกรรมในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเรียกร้องเอง เพราะนั้นทางพระจึงเน้นเรื่องศีลก่อนคือเน้นเรื่องพฤติกรรมนั่นเองพฤติกรรมที่ดีงามถูกต้องเกื้อกูลสร้างสรรค์ มันจะเรียกร้องให้เราเนี่ยคิดเป็นและคิดถูกทางขึ้นมา แล้วมันก็ดำเนินไปเป็นกระบวนเอง อันนี้เพราะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้ การศึกษาถ้าหากว่านำเข้ามาสู่วิถีชีวิตได้มันก็คิดว่าจะเป็นการศึกษาที่แท้มิฉะนั้นก็จะเป็นการศึกษาที่ล่องลอยอยู่ในความคิดหรืออยู่ในอุดมคติเรื่อยไป ก็ให้การศึกษาเข้ามาสู่วิถีชีวิตของคน และวิถีชีวิตนี้เริ่มต้นในครอบครัว แล้วก็คนที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือคุณแม่ แล้วก็เป็นผู้ที่จะจูงลูกเข้าสู่การศึกษาขอให้เราย้อนกลับมาหาต้นเดิมที่แท้เลยก็คือ ตั้งแต่ในท้องแม่เลยการศึกษาตั้งแต่ในท้องแม่ออกมาแล้วก็เน้นเรื่องพระคุณแม่ให้พระคุณแม่นี้ตาไปคุ้มครองลูกแล้วพระคุณแม่ก็จะโยงไปหาพระคุณพ่อแล้วก็จะโยงไปหาคุณพระรัตนตรัยและชีวิตก็เจริญงอกงามสังคมก็จะดีต่อไป ฉะนั้นในฐานะที่สถาบันราชภัฏนี่ ก็เป็นที่หวังของสังคมเรียกว่าเป็นสถาบันที่ ประชาชนชาวบ้านหวังว่าจะเข้าถึงชุมชนชาวบ้าน แล้วชุมชนชาวบ้านแน่นอนว่าเป็นฐานของสังคมไทย ถ้าเราจะให้สังคมไทยของเราเจริญงอกงามดีขึ้นมาได้นี่ จะต้องให้ชาวบ้านดีมีการศึกษาให้ได้ และนอกจากสถาบันราชภัฏที่เป็นฝ่ายการศึกษาโดยทั่วไปก็คือสื่อมวลชน จะต้องมาร่วมมือด้วย เวลานี้ดูสื่อมวลชนแล้วก็ต้องขอประทานอภัยพูดกันแบบว่าหวังดี ว่าเดี๋ยวนี้กระตุ้นความรู้สึกในทางที่ไม่ช่วยชาวบ้านให้ขึ้นมาสู่การศึกษา มีแต่ว่าจะช่วยพาออกไปนอกเรื่องนอกทางกันเยอะเหลือเกิน ถ้าหากว่าเราจะหวังสร้างสรรค์สังคมไทยกันจริงแล้วก็ต้องมาร่วมมือกันนะมาช่วยกัน ให้สิ่งที่ปลุกเร้าในทางที่ดี ถ้าปลุกเร้าความรู้สึกกระตุ้นความรู้สึกฝ่ายดีที่ตรงข้ามกับโลภะโทสะโมหะ ให้เป็นอารมณ์หรือความรู้สึกฝ่ายบวกให้มีเมตตากรุณาเป็นต้นหรือความคิดอยากช่วยเหลือสร้างสรรค์นี้ ให้มากมากขึ้น แล้วก็กระตุ้นในด้านรู้ให้มากขึ้นอย่าเอาแต่ด้านความรู้สึกอย่างเดียวเพราะว่าด้านรู้ก็คือด้านปัญญาเดี๋ยวนี้จะเอาแต่ด้านรู้สึกไม่ได้เอาด้านความรู้ ถ้าเราไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้สึกไปสู่ความรู้ได้นี่ปัญญาเกิดไม่ได้เมื่อปัญญาเกิดไม่ได้สังคมไม่มีทางเจริญงอกงาม ในเมื่อสถาบันราชภัฏ เป็นสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนเพื่อชาวบ้าน ถ้าเราไปช่วยชาวบ้านได้จริงๆช่วยชุมชนได้จริงๆนี่ก็คือสร้างฐานของประเทศชาติขึ้นไป แล้วประเทศไทยก็จะฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง เวลานี้ เราไปหวังจากคนในระดับสูงมากไม่ได้เท่าไรหรอกช่วยไม่ได้มากอาตมาภาพคิดว่าอย่างนั้นนะต้องเอาฐานคือชาวบ้านนี้ขึ้นมาให้ได้แต่เวลานี้กลับน่าเป็นห่วงแทนที่จะมีการศึกษาแก่ชาวบ้านซึ่งการศึกษานั้นเป็นเรื่องตลอดเวลาในชีวิตกลับมีแต่เรื่องที่ตรงข้ามกับการศึกษาคือไป เร้าอกุศล เร้าอกุศลกันตลอดเวลาเลย แล้วสังคมของเราจะขึ้นมาสู่ความดีงามได้อย่างไร ก็หวังว่า เราจะมาเริ่มต้นกัน ให้ถูกทางเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าตอนนี้เหมือนกับเราร่นถอย เมื่อร่นถอยลงมาแคบลงมาเข้ามาสู่ครอบครัวมาถึงคุณแม่แล้วแต่ว่ามันเป็นการร่นถอยอย่างมีระเบียบ และจะเป็นการตั้งต้นที่ถูกต้องด้วย แล้วไม่มีผิดพลาดแน่นอนถ้าเราเริ่มพระคุณแม่ขึ้นมาได้เนี่ยพระคุณแม่นี่ไม่ใช่คุ้มครองลูกอย่างเดียวจะคุ้มครองโลกด้วยเนี่ยจะอุ้มโลกไว้เลยและโลกของเราสังคมของเราก็จะเจริญงอกงามได้ต่อไป วันนี้ก็ขอโอกาสเน้นเรื่องนี้ไว้ เพื่อประโยชน์แก่สังคมซึ่งเป็นเรื่องที่สืบเนื่องกับการศึกษาที่ว่าการศึกษาจะเป็นสถาบันการศึกษาใดก็ตามถึงยังไงก็ตามเราละทิ้งบ้านครอบครัวไม่ได้แล้วก็บ้านครอบครัวนั่นก็คือชาวบ้านนั่นเองชาวบ้านชุมชนนี้ ที่แท้ตัวเขานั่นก็คืออยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวนั่นแหละจะช่วยชาวบ้านก็ช่วยเขาไปให้ถึงในครอบครัวเลยให้ไปถึงคุณแม่ที่อ้อมท้องเลี้ยงดูลูกอยู่นะถ้าหากว่าเลี้ยงลูกได้ดีนั่นก็คือเลี้ยงโลกด้วยโลกก็จะเจริญงอกงามต่อไป นั้นเวลานี้ต้องเน้นบทบาทคุณแม่ แล้วก็คุณบทบาทในแง่พระคุณของแม่ นะให้เป็นคำที่พูดมาแล้วต้องซาบซึ้งจริงๆอย่าให้เป็นคำที่เลื่อนลอยเพราะเวลานี้คำนี้ชักจะค่อยๆห่างหายจากใจคนไทยไปแล้ว ก็ขอให้คำว่าพระคุณแม่นี้กลับมาซาบซึ้งอยู่ในจิตใจของคนไทยครั้งหนึ่ง คู่กับวัฒนธรรมไทยแล้ววัฒนธรรมใจไทยจะฟื้นด้วยถ้าพระคุณแม่ฟื้นขึ้นมา วัฒนธรรมไทยก็จะตามมาเอง แล้วก็ความดีงามต่างๆอย่างวัฒนธรรมที่เราเรียกคนอื่นเป็นพี่เป็นน้องเป็นลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายก็เริ่มมาจากวัฒนธรรมในครอบครัวที่เกิดจากแม่จากพ่อนี่แหละ ในวัฒนธรรมเหล่านี้ก็กำลังหมดไปเดี๋ยวนี้คนไทยมองกันไม่เป็นพี่เป็นน้องไม่เป็นปู่ย่าตายายคำเหล่านี้ค่อยๆหดหายไปตามลำดับ นั่นก็ การศึกษาที่ว่าเป็นเนื้อตัวของชีวิตก็จะกลับมาเพราะนี่คือชีวิตที่แท้ชีวิตที่เกิดเริ่มต้นจากแม่เนี่ย นะบอกว่าการศึกษาเริ่มต้นเมื่อคนมีชีวิตชีวิตนั้นเริ่มต้นจากแม่เมื่อแม่ให้กำเนิดมาก็แม่ก็จูงลูกเข้าสู่การศึกษาแล้วก็สถาบันการศึกษาก็มาช่วยกัน ส่งเสริมสนับสนุนอุ้มชูให้ปัจจัยต่างๆที่จะมาประคับประคองหล่อเลี้ยงก็จะเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป ตกลงก็มาสู่หลักพระศาสนา ก็คือเรื่องปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายใน ว่าเราทั้งหลายนี่มาเป็นปัจจัยภายนอกที่ดีเพื่อจะช่วยกระตุ้นให้ปัจจัยภายในของเด็ก มันเกิดขึ้นนะปัจจัยภายในนี่ก็มีมากมายเมื่อเกิดขึ้นเช่น โยนิโสมนสิการการรู้จักคิดคิดเป็นอะไรเป็นต้นแล้วเด็กก็เจริญงอกงามได้อย่างแท้จริง แต่ว่า หลักพระศาสนาบอกแล้วว่า คน โดยทั่วไปนั้นที่จะพึ่งปัจจัยภายในได้ทันทีนั้นมันเป็นไปได้ยากนะ ขอให้เรามาเน้นเรื่องปัจจัยภายนอกการที่เรามีการจัดกระบวนการศึกษามีโรงเรียนมีสถานศึกษานี้ก็คือการจัดตั้งปัจจัยภายนอกขึ้นมาเพื่อจะมาช่วยกระตุ้นให้ปัจจัยภายในเจริญงอกงามนั่นเองท่านจึงเรียกว่า เป็นกระบวนการของกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรทำหน้าที่ถูกต้องดีก็จะทำให้เด็กเกิดปัจจัยภายในเช่นโยนิโสมนสิการเป็นต้น รู้จักคิดเองเป็นก็จะพึ่งตนเองได้ปัญญาความรู้เข้าใจเกิดขึ้นก็ทำอะไรได้ถูกต้องดำเนินชีวิตดีงามและจิตใจก็มีด้านความรู้สึกด้านอารมณ์ที่เป็นบวกก็มาหนุนให้ปัญญาความคิดนั้นดำเนินไปในทางที่ดีงามออกมาสู่พฤติกรรมก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นศีลเป็นความประพฤติที่ดีทางกายวาจาทุกอย่างก็ดำเนินเดินหน้าไป ก็เราก็เรียกว่าไตรสิกขา ถ้าได้อย่างนี้ก็เป็นการศึกษาที่ครบองค์จะเรียกว่าองค์รวมหรืออะไรก็อยู่ที่ตรงนี้เอง วันนี้อาตมาภาพก็เลยถือโอกาส พูดคุยมาซะยืดยาวนานก็ไปอ่านว่านี่ความมุ่งหมายในวันนี้อยากจะเน้นเรื่อง แก่นแท้จุดเริ่มต้นของการศึกษาอยู่ที่ชีวิตชีวิตเริ่มต้นเมื่อไรการศึกษาเริ่มต้นเมื่อนั้นปัจจัยภายนอก ปัจจัยตัวแรกคือแม่ เพราะฉะนั้นก็จะต้องฟื้นอันนี้ขึ้นมาให้ได้ และวัฒนธรรมไทยเราหนุนอยู่แล้ว ขนาดวัฒนธรรมไทยหนุนอยู่แล้วเรายังทำไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าเราล้มเหลวที่สุดแล้วใช่ไหมนะ อะไรพื้นฐานตัวเองก็มีอยู่แล้วยังทำไม่ได้นะ เอาละเรานี่ได้เปรียบพื้นฐานวัฒนธรรมไทยก็ดี นะเรื่องพระคุณแม่นี่ซาบซึ้งตรึงใจยิ่งใหญ่อยู่แล้ว มีได้เปรียบอย่างนี้ก็รีบฟื้นขึ้นมาซะทำให้ได้ผลถ้าทำไม่ได้ก็แสดงสังคมไทยนี้ หมดสมรรถภาพ ล้มเหลว เพราะนั้นก็ต้องท้ากันแล้วนะว่าการศึกษาของเรานี้จะทำได้ไหมชีวิตที่เริ่มต้นในครอบครัว ที่เริ่มต้นลึกลงไปถึงคุณแม่ ที่พระคุณของแม่ที่จะมาค้ำจุนลูกตามคุ้มครองลูกที่ดำเนินไปในโลกเพื่อให้โลกนี้ดำเนินไปสู่ความดีงามและสันติสุขสืบต่อไป อาตมาภาพก็ขอ อนุโมทนา ทางสถาบันราชภัฏ บ้านสมเด็จเจ้าพระยามีท่านนายกสภา เป็นประธานพร้อมทั้งท่านอธิการบดีและท่าน รองอธิการบดีท่านคณบดีและก็อาจารย์ญาติโยมสาธุชนและทางฝ่าย สาธุชนก็คือนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ ก็ขอ